ไปลูกเดี๋ยววันนี้นะแม่จะพาหนูออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเลย แล้วขาหนูหายเจ็บมั่งหรือยังลูก
ก็เบาๆลงแล้วค่ะ
เบาแล้วลูกเนาะเดี๋ยวก็หายนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไป รอบหมู่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวหนูอยู่ตรงหน้าบ้านรอแม่แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
พอดีว่าแม่อยากเข้าห้องน้ำ
ได้
วันนี้แดดก็ร่มเราอะมาปั่นจักรยานเล่นดีกว่า แต่วันอื่นอะปั่นโคตรช้าเลยวันนี้ขอปั่นซิ่งๆบ้างดีกว่าไป
โอ๊ยเจ็บขา
โอ้ยแย่แล้วชนคนเจ็บขาจะทำยังไงดีเนี่ย
ก็มาช่วยพี่สิแล้วพี่ลุกไม่ได้
โอเค ไอ้ขายังเจ็บอยู่เลย พี่คะหนูขอโทษนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ก็เจ็บอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันใกล้หายแล้วพี่ก็ไม่ได้เจ็บมากแล้วจ้ะ
เจ็บไหมคะ
อะไรกันอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
คะ
เอาลุกลุกลุกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแม่ช่วย เอาลุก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  อะไรกันเนี่ย
หนูขอโทษค่ะคุณน้าหนูไม่ได้ตั้งใจชนพี่อะค่ะ
ทางเนี่ยเยอะแยะมากมายทำไมหนูไม่ขี่ตรงนู้นล่ะ
แต่หนูไม่เห็นคุณพี่เขานั่งอยู่ตรงนี้อะค่ะ
เออ พอแล้วจ้ะแม่ไม่เป็นไร
เจ็บไหมลูก
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ดีนะเนี่ยหนูไม่เป็นอะไร
คุณน้าคะ หนูขอโทษนะคะหนูไปก่อนนะคะ
อ๋อแม่ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเถอะแม่คะไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่ได้เจ็บอะไรมากเลย
ไม่เจ็บก็ดีนะลูกถ้าเจ็บเนี่ยจะยิ่งเจ็บไปกว่าเดิมอีกรู้ไหม
ค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวแม่พาเข้าบ้านดีกว่าไม่ต้องไปเล่นแล้วลูกเนาะไป
ค่ะ
และนี่นะคะก็คือจบเป็นหนึ่งคลิปแล้วนะคะที่เราทำมานะคะนั่นก็คืออุบัติเหตุค่ะนี่นะคะขี่จักรยานชนคนเจ็บนั่นเองนี่ตอนนี้ก็เป็นเบื้องหลังของเรานะเดี๋ยวเราจะพาน้องเกลลี่นั่งบ้างนะพี่ใหม่จะเข็นน้องใช่ไหมคะ
เอาเร็วๆ
ใช่
เวลาอะไรเกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องเอ่ยคำว่าขอโทษนะคะและอีกคนนึงก็รู้จักคำว่าให้อภัยนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็อยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าขอโทษกับคำว่าให้อภัยนะคะพี่ใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย